นี่ร้านไอฟูแล้วพี่ร้านไอฟูไง
ก็ก็ โอ้
ในไซส์มีในไซส์มี
เป็นต้ม
มีมีมีตัว
อุ้ย เหี้ยอะไรก็ได้แล้วที่ตอนนี้
ตึงจัดอะ
เนี่ยมันหนีห่าง
เนี่ยตึงจัดไอการเมื่อกี้เต็งดูจอยกันนะแบบโคตรตึง
จริง หมายถึงการเหรอ
ใช่ใช่
อ้าว
มันไม่ได้ยิงใครเลย
น้องทำดีก็ต้องชมดิวาการ
<laughs>
ไม่ได้ชมอะไร
ไม่
เอ้า
ไม่ได้
ระเบิดอย่างเงี้ย
ไม่
เฮ้ย
อันนี้ธรรมดาอันนี้ธรรมดา
เออ <coughs> เลื่อนเลื่อนหนึ่งอะเอาจัด โอ้โหนี่ ลางกันมาแล้วไง
ก็เสีย
เอ๊ะ เป็นไง โอ้ยลางดีเลยเนี่ยยืนนำหน้าเนี่ย น้องๆต้องดีเสือแล้วว่ะ
มีระบอกลูกแฟดลูก
ไม่เห็นด้วย
เฮ้ยมีมีมีใกล้มีใกล้มีใกล้
โล โลนั้นหนึ่ง
แม่งเข้ามาแล้ว
โอ้โหไม่เข้าหัวกู
โอ้ย
ดันนะ
ช่วยขึ้นมาชามู
แล้วพี่การ์ดเก็บหมดไง
โอ้ยก็แย่ละน้อง
ตอน
<laughs>
ยิงไม่โดน
เอ้ย
หรือ
ว่าเลย
ต้องเปลี่ยน setting แล้วมันยิงไม่โดน
เราจะสู้ไม่ได้เลย
จริง
มันดัน
มาดิเฮียสาร
เฮ้ยดันมาดันมาดันมา โอ้โห
มันปืนได้
หนึ่งไปห้าสิบ
ไอ้กัสออกเลย
เอาเลยเอาเลยมีมันดันไปนู้นสามตัว ในนี้มีแค่ตัวเดียว
เอานะเอานะ เทรดนะเทรดนะ
ไปเออเออ
เฮ้ยมา
เย็ดแม่
อือ
หัวสองนัดอะ
แล้วแล้ว
มาแล้ว ทุกทิศทุกทาง
นี่
ตัวนี้
อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ
ตัวนี้พี่ยิงไปเม็ดนึง ห้าสิบ
โอ้โหแล้วบอมอยู่นู่น
ไออีโคลาว เฮ้ยเอา
หลังกูตัว
อุ้ย
พี่ยิงเจ็บหมดไอ้เหี้ย บอกเลยน้อง
มันปืนกลเหรอวะทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นวะ
เฮียกูทำไมกูดูแมปใหญ่ไม่ได้วะกดตัวอะไรอะ
ไอตัวนี้มีปืน
มันโหด
มีปืนอันนี้นะ
ไม่เป็นไรไอหนึ่งมันยิงหัวไง
ไม่ใช่นี่หว่าตายแล้วตัวนั้นตายแล้ว
ก็
โอ้โหเม็ดเดียวเหี้ย เดียว เนี่ยไปเห็นเวลาแล้วกูลนเลยเมื่อกี้
<laughs>
สามสิบวิวิ่งไหนเข้าท้ายทันนะ
เปื่อย เปื่อย
เออ เฮ้ยพอได้อยู่ทีมนี้
อืม
สองตัวสัตว์เอ้ย
ปืนปืน
โอ้
โอ
ตัวนึง้
ไม้กอดยิงติดกำแพงด้วย
พี่เองสู้ได้ เจ็บแล้ว สวย
สวย
ไปเลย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 ไปเอเลยไปเอ
เฮ้ยตัวเดียวเข้าเลยเข้าเลย เข้าเอก็ได้เอก็ได้
เข้าเอเลยเข้าเอเลย ตัวท้ายน่าอยู่บีบอลบียังไม่เคลียร์ใช่ไหม ระวังมิด
นี่ไง
เอาพี่เห็นแล้ว ระวังระวังระวัง
โอ้ยสไน ไปเลยไปเลย วางบอมได้เลย
เออ
มันสไนสไน
มึงเฉาะน้องทำไม
<laughs> มันโปรมันโปร
เดินเข้ากลางได้กันถ้าจะเข้า
ไหน
ปล่อยของทิ้งหมด
ไหนหมด
เหลือเงินไหมเนี่ย
หลังรถเลย
ไหนหมด
กลางเปิดหลงหลังรถเลย
วิธีคนรวย
การ์ดพี่ว่าหน้าเองว่ะเซนพี่แรงจัง
จริง
เฮ้ยอย่าตายไหม
มันน่าจะเสีย
save อะไรวะอ๋อ off save off
ใช่
ไปการ์ดหนี
หนีก็ได้
แต่แล้ว
ลองกลางนะ
นี่แล้วกูให้วันแท็บมันเนี่ย
ระเบิดถึงระเบิดถึงระเบิดถึง
แล้วมีตังเหลือปะสักกระบอก
สองพันสองอ่ะเอาอันนี้แล้วกัน
ที่เรายึกอะต้องเข้าแบบวิ่งวิ่งไปเลยอะถ้าจะเข้าไซด์วิ่งไปเลย
เอามันสองก็ได้
เอาไปบีเลยนะ วิ่งเลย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 
ไบซ่อนเกียร์
ผมได้กลางก่อน
ไบซ่อนดีเลย
เดี๋ยวกูดูซ้ายให้หนึ่งเล่นขวาเลย
เลย
พี่แฟดแต่พี่แดดเข้า แฟดแฟดส่งพี่หน่อย
ไม่ไม่ใช่ แฟดแฟดแฟด
เจ็บเจ็บเจ็บเออ
โอ้เย็ดแม่
เฮ้ย
เลือดเหลือครึ่งเดียว
ไอ้เหี้ย หัวแตก ลองกลางนะ
เออ
มาแล้วกลางมาแล้ว
สวย
สองสองตัวเดียวสไนยูบี
สามสองสามสอง
สามสองอ่ะ
ไปไหนอะพี่
ไอ้กลางกลางตัวหนึ่ง
นี่ขึ้นไป
กลางซ้ายซ้ายใกล้กลางตัวหนึ่ง
การเดินไป
โอ้โดนแฟด
ใช้ได้ตัวเดียว ไอ้หน้าเองสองตัวนะไอ้นนท์
อุ้ยตอนไหน
หน้าเองอ่ะสองตัว
ไหนปะ
โอเคสองตัว
ถอยเลยถอยเลยสไนสไนตรงนั้น
อีกตัวหนึ่งไม่เห็นกลางตัวหนึ่ง
หนึ่งน่าจะเล่นเอ
บีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่รู้
คมคามหน่อยคมคามหน่อย
คงคานสุดๆไอ้นนท์
ใช่
เช็คหลังซ้ายได้
เอ้ยนนท์เล่นตรงนี้แหละตัดเราตัดเราตัด ไม่ใช่เดินอีกนิดหลังประตูหลังประตู
เช็คก่อนเช็คระวังได้เลย ลองได้ตำแหน่งละ
ผมจะไม่โดนหลอยหลังใช่ไหมเนี่ย
โดนไม่โดน
อีกตัวหนึ่งไม่เห็นอะเห็นแค่สองตัวอยู่ในไซต์เอ้ยอยู่ในบ้านมันอะ
เฮ้ย
ยังไงหนึ่งสองสามครบแล้ว
จะโอ้ยมีโอ้ กัดตัวเลย
เฮ้ยหัวหัวเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บ
ถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ยถอยได้สองตัวกับน้องไอ้กัส
หลบก็ได้หลบหลบเราตัดสองตัวก็ไม่เจ็บสองสองตัวหน้านี้เลยสองตัวหน้านี้เลย อีกตัวนึง
สวย
สไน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 
ไอ้เหี้ยเรามันอย่างตึงเลยวะ <laughs>
มาเดี๋ยวพี่เล่นเองบอกเลย มาพี่ตอบได้ เออ
ผมว่าตังค์เยอะอยู่นะ
ไป
ผมว่าตังค์เยอะอยู่นะ
นี่ทิ้งเอเคไปเลย
ไม่ไข่
ไอเคข้างหลัง
ไอ้ดอกให้พี่อันหนึ่ง
นี่นี่นี่ปืนปืนอยู่หลังไอ้นนท์
โอเคโอเค
ใครใครทิ้ง
เป็นไร
คนเบาก็ได้คนเบาก็ได้ สวยเราซื้อสองคน
<laughs>
เฮียอะไรเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูซื้อให้เอาเอานี่นี่นี่เดี๋ยวกูซื้อให้
มันช้า ค่อยๆเล่นนะ
ไม่พีคมิดเลยนะ
กูได้กลิ่นการทำประตู
อุ้ย
ตามไปการหน่อยดิ คนหนึ่ง นี่หนึ่งบอมอยู่กับเองนะ
เฮ้ยมีเสียง
ตายตาย
ไว้พี่
ตรงนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหน้าพี่หน้าพี่ตรงไอ้ตรงนั้นตรงที่เองเดินไป
เฮ้ยขวาใกล้ผมมีเสียง
แฟดแฟดแล้วพีกนะสองคนแฟดแฟดแล้วพีกนะ หลบแฟดพี่ด้วย
สวยไป มีตัวเดียวในไซส์ ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเดินเลยเดินช้าเลยช้าเลย
ครับครับ
ตายตายหน้าพี่
สวยได้อยู่ได้อยู่
แล้วหมดละ
วางเลยวางเลยวางเลยเฮ้ยข้างล่างข้างล่างเออ เนี่ย
เฮ้ยผมงงแต่เนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ตรงเนี้ยใช่ไหม
เฮ้ยเสียงอยู่ข้างหลังวะเสียงข้างหลังข้างหลัง
บ้านเราอะ
เออเออ
เอาว่ะ ตึงจัด
อืม
เฮ้ย มาเมื่อกี้
เริ่มมีสไนเป็นแล้ว
มาเริ่มต่อต้านเราไม่ได้แล้วว่ะจังหวะนี้
พี่มีสไน
เดี๋ยวไปได้แล้วตัวนึง
ไปเคลียร์ข้างหน้าพี่นะเอาสไนไปแล้ว มันไม่กล้าพีคมิดเลยว่ะ
ไปดูซ้ายให้ครับ
พี่หมิงมีมีคนวิ่งมาบีไหม
เคลียร์ ไม่มีหน้าหน้าประตูเนี่ยไม่มี
ใช่
เฮ้ยบีบีมีบีมีในไซต์
เลย ประตูหน้าพี่ยังไม่มีเลย
ตรงนี้ตรง
เอ็งเล่นคนเดียวไปนะไอ้ เดี๋ยวพี่ตุ๋ยก็ได้พี่ตุ๋ยก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปเอาสไน เช็คให้
เข้าไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันไม่พีคเลยเหรอ
ไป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 ออกออก สวย สวย
วาง
เคลียร์ เคลียร์ครับ
วางวางวาง วางตุ๋ยวางตุ๋ยคนนึงวางตุ๋ย เออตายแล้ว
ในไรสัตว์
ตัวท้ายไม่รู้อยู่ไหน ยิงไม่โดนเลยสัส
ตรงไหนอะ
วะ
เอา
เวอร์
อืม
อุตส่าห์ตัดกำลังพี่หมิงเมื่อกี้
ไอ้สมมติใส่พี่น้อง
เอามันมันมันพี่
ดูเข้าไป ใจ
พี่สไนไม่ค่อยได้ยิงเลยเดี๋ยว
เฮ้ยรวยจัด
ใจเย็นไปหน่อย
ไปก่อน
เดี๋ยวพี่ดูหน้าบีให้ตัวเองเดินเดินได้เลย ไปหน้ามิด มันแทบไม่พีคมิดเลยเฮีย
เออ
โอ้
คืออะไร
เราเข้าไหน
โมโยเดินนำพี่หน่อยดิ
นะครับ
แปดเฮียแม่งเล่นยากขึ้นหน่อย เช็ค เคลียร์ เดี๋ยวพี่ดูให้
ไป
พูดถึง site ถึง site A ละ กำลังเคลียร์อยู่
เอ้า
อยู่ไหนอะ
นี่เหรอ
เออ
ใน site เคลียร์ใกล้ใกล้เคลียร์ใกล้เคลียร์
มันอยู่ไหนอะ โอ้
ตุ๋ยเหรอ
โอ้
เอาทำไม
มันอยู่หลังได้ไงอะ
เออเอาเรื่องมันแผล
ไม่รู้
แล้ว
เฮ้ยเขามีตัว
เฮ้ยมาจากไหนอะ
เออ
ลูกซอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลัง
ไปยัง
อยู่ไหนวะ
ตัว
เขาสู้จะมา
หลังไม่เก่งเลยตายแล้ว
โอ้
เอาเย็น เก็บเก็บสไนมาได้ไหม
จับ
อยู่นู่นศพศพไกลศพไกล
พี่ไม่ได้เช็คตรงนี้ให้ว่ะพี่เช็คแค่ไอ้รถฟ้าเมื่อกี้
งงเลยอ่ะ
จอดเจ้าป่า
กูบอกว่าใครเขี่ย
ฟูฟูขายขายปืนทิ้งขายปืนทิ้งพี่เล่นสไน
เฮ้ยขายได้ขายได้ขายได้ซื้อได้ซื้อได้กระบอกหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหเฮียแม่งโดดลงช้าไปนิดนึง
ใช่
ใช่
นี่ยังไงสัตว์
ไอ้เคียทีมกูแล้วเสือกไม่พี ทีการแล้วเสือก
เฮ้ยลองมันดันไป
เอาปะ
เฮ้ย
หืมเจ็บนะเจ็บนะ
ไปเล่นกับพี่เขาดีกว่า
ใต้ตีนใต้ตีน
แล้วพวกผมไปไงเนี่ย
เองอยู่ไหน โอ้หาด้วย
เฮ้ยมี
เดี๋ยวผมเนี่ย
วะ
ไปลงไป
มาได้ไหมมาได้ไหม มามามาเอได้ไหม
มาได้ปะมาได้ปะ
เออเดี๋ยวมา
มาเอได้นะ
เป็นรถ
โลโลโลมาโล
ไปไปที่ไหน
เดินมิดไปแล้ว สองตัว
นี่ต่อตัวพี่
ข้างบนนน ข้างบนใช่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 
ตัวท้ายอยู่ไหน
ท็อปมิดใช่ไหม
เฮ้ยหรือว่าตัวที่พี่หมิงฆ่าไปวะ
เนี่ย
ระเบิดแล้วเนี่ย
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วถ่ายเลยเรื่องเกาะ ตายได้กูซื้อนะรอบหน้าไม่ต้องซื้อ
เออโอเคโอเค
เอาไหมออฟนี่
เอาเอา สวย
อุ้ย ปืนนะพี่ เนี่ย
อะไร
ครับ
อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ
ลูกมิดอย่าให้มันออก
เกินว่ะ
ออกปะ
โอ้
เดี๋ยว
ย้ายสไนไปตั้งไหน เฮ้ยไอหนึ่งหน้าเรา ตรงนี้
ไม่มีพี่หมิง
เออพี่รู้แล้วพี่ได้ยินเสียง
กลาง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 มีกลางมีกลางมี
แต่แล้วพี่
มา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 
กามีกามีกาฟื
มีสโมกปะ เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
เออพี่ตามอยู่ โอ้โห โดนตะปูนี่
นี่
เหี้ย
ได้คนละสามร้อย
อืม
เฮ้ยกูเกิดตรงนี้ฟาร์มได้ลิขิตมาแล้วว่ากูต้องได้ที่หนึ่งคิว
เฮ้ยขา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 ยใครซื้อใครซื้อขายขายขาย
มาดิ
กูไม่ได้ซื้อ
ขายก่อนขายก่อนขายก่อน
แต่ว่า
มา
เออ
สองหนึ่ง ศพหนึ่งแน่นอน อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ เบิงเอาทำแม่สู
อุ้ย
การ์ดจะให้บีผ่าน ก็อย่าให้มิดผ่านนะเว้ย
การว่ามัน stack A วะไม่มีคนวิ่งผ่านเลย
พี่การ์ดเอ็งดูตรงไหนเนี่ยสไนมึงเนี่ย
เฮ้ยจริงๆนะ
พี่แฟดนะพี่แฟด
เอ้ามันเข้าไปได้ไงวะ
ไปแล้ว ไอ้ตัวกัด
อะไรเนี่ย มาตายซะงั้น
เช็คเช็คหลังซ้ายด้วยนะ
มันไปมันไป เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โล่ครับ
มาเลยมาเลย
สัตว์โดดไม่ได้ เฮ้ย
ไม่การ์ดโดนตุ๋ยตาย
มาเอง
ลองตุ๋ยนะ เองดูนะพี่หน่อย
ตัวตุ๋ยไม่มีอะไรเลือดเหลือร้อยห้าสิบ
เก็บบอมหนึ่งไปแล้วไม่มีเก็บ
อยู่นี่อยู่นี่
สไนอยู่ไหนวะ
การสไนคมเหรอวะเฮ้ยไม่ต้องซื้อพี่ซื้อพี่ซื้อ
การ์ดอะไร
ไอหนึ่งเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนละ
รวยทุกคนหนึ่งรวยทุกคน มาพี่เล่นเอง
หมื่นสองอ่ะมันตันอ่ะ
นี่
พี่จะซื้อดิสเชอรี่ไปดิ การ์ดพี่เล่นเองนะ ใครเก็บสไนไปวะ
นี่สัตว์
เฮ้ย เฮียคมโพด
ไอหนึ่งมาหน้าพี่ดิ
เกินไป
กัดเลยพี่
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหไม่ได้เช็ค
พี่ระเบิดเช็คไปแล้วแต่ว่า เองบางพี่ที่พี่จะยิงมันตัวห้าสิบ
เออ
มันเจ็บอยู่ตัวระเบิด
ได้เปลี่ยน เบคอน
ลองตุ๋ยเออ
ได้อยู่ตามตามไป
เล่นหลังรถคนนึง เฮ้ยมาแล้วมิด โอ้มุมโคตรหวาน เฮ้ย ตาโบะ
ไม่เห็นมีใครเลย
เนี่ย top mid top mid การดู top mid อย่างเดียว
อืม
ไปเลยออกเลยออกเลยออกเลย
ระเบิดแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ออกเลยออกเลย แล้วมึงออกทางเข้ามา
นี่ยังไงแล้วกูคมจัด
เราคลิกสโคป
เหี้ยแสงกูแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นัด
จ้า
เฮียแม่งหรอ
อุ้ย <laughs> ใครยิงน้องพี่
ถ้าเราจะ
อ้าวเอาเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟน้อง
แสงเฉยจริงๆไม่ได้ยิงเลย
เฮ้ย
คนละหัวกับพี่หมิง เฮ้ย
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นนท์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
มันแฟดมาพี่
เฮ้ยมันมันเดินไปบีมันมันเดินไป
จริงจริงโอเค
mid mid B mid B mid B กัน
ได้ได้
ตรงตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละประตูส้ม
นี้
นี่ร้านไอฟูแล้วพี่ร้านไอฟูไง
แล้วตัวส้มตัวท้าย เออ
เติม
วางเลยวางเลย
เอาเนี่ยซ้ายมีซ้ายมี
เฮ้ย
ออกบอกวะ
ตรง
ไม่ไม่ไม่ทันเลยทันเลย
อุ้ย พี่อะไรก็ได้แล้วที่ตอนนี้
ตึงจัดอะ
เนี่ยมันหนีห่าง
เนี่ยตึงจัดไอการเมื่อกี้เต็งดูจอยกันนะแบบโคตรตึง
จริง หมายถึงการเหรอ
ใช่ใช่
อ้าว
มันไม่ได้ยิงใครเลย
น้องทำดีก็ต้องชมดิมาการ
<laughs>
มันมาเล่นมุกอะไร
ไม่
เอ้า
ไม่ได้
ระเบิดอย่างเงี้ย
ไม่ไม่
เฮ้ย
อันนี้ธรรมดาอันนี้ธรรมดา
เออ เลือดเลือดหนึ่งอะเอาจัด
ไม่มีใครเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ได้
มันมาวะการที่พี่ยืนตรงกลางอย่างนี้ มันมาจริงๆนะ
แล้วเองดู เองดูมิดแล้วมันหลุดออกมาได้ไงวะ
สงสัยมุมมุมมุมที่การอะคือมันพอดีหัวเลยหมายถึงว่า
มีเห็นหัวอย่างเดียว
รอดรอดสโคปอะเออ
มันเร็วกว่า ลอง
ดัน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 เลย
เนี่ยพอพอมันชิดเนินตรงนี้ปุ๊บไม่เห็นเลยทีนี้เนี่ยหัวน่าจะเฉียดสโคปพอดี อุ้ย อย่าเข้าหัว
เหลือตัวเดียว
บีไม่เจอใครเลยครับ
บีพี่ดันมาแล้วบีเคลียร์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 แล้ว
เอเอเสียงเอเสียงเอเสียงเอ เสียงเอเสียงเอ เอกับมิด
โอ้มิดด้วยมิดด้วย
เสียง
เฮ้ย
เสียงเดินคุกคิกเลยอะ
ยังไม่ได้ยิงใครเลยครับ
หนูไม่ต้องยิงใครหรอกเดี๋ยวพี่จัดการเองน้องนี่
เวอร์
ติดแอคละกู
ไปอยู่ไหนยิงหัวตัดเลือดกัน
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วอุ้ยบีเยอะบีเยอะบีเยอะ
เยอะ
ตรงหน้าพี่เต็มเลย
จะเปิด
ร้อยยี่สิบ
เอาแล้วเหรอ
ยังยัง อยู่หน้าหน้าไกด์ เก็บเยอะไปแล้วนะ ไกด์ตัวนึงไกด์ตัวนั้น
การจัดการให้
แล้วกูมีแฟด มีแฟด
อุ้ยเย็ดแม่
เต็มเลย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  แต่สวย
อ๋อ
แต่สวยมาก
โอ้โห สามตัวก็ไม่บอก
เฮ้ยเยอะจริง
นี่ไง เต็มที่อ่ะบอกเลยตรงนั้น ลองฉุยนะ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ได้แมปมาแล้ว แหลกว่ะ
ปีสอง
เฮ้ยขวาใกล้ไอ้กัส
แล้วมีไหม
บีท้ายบีท้ายบีท้าย เป็นโฟกไปดิ อืม
ฉีกเลยวะ
<laughs> กูเกิดแล้วอ่ะของกูเต็มจัดอ่ะ
ไปขอปืนเลย
พี่หมิงอยู่ เนี่ย
นี่นี่นี่
โอ้ฝั่งมันออกเลยอะ
หลังโหดเกินเลย
ออกเลย ออกไปก็ออกแล้วเล่นเลย
ตึงตึงเกิน
ออกมาละ
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปอีกตัวแล้ว
ออกจริงไม่เข้ากันเลย
ยอมแพ้ถือถ้าจะออกขนาดนี้
<laughs>
มันอยู่บอลยอมแพ้น่ะมีโบทอยู่ เดี๋ยวมันไม่โบทแล้วโบทเลยได้
เฮ้ย
เนี่ยพอเจอง่ายมันก็เล่นง่ายพอเจอยากมันก็ไปไม่เป็น ไอ้เหี้ย เกมสมดุลจัด
<laughs>
อุ๊ย
มีดไปล่อตาเลย
เออเป็นความคิดที่ดี
เอออยากรู้สูง
ฟูพี่อยากเห็น no scope อะ snipe เองอะ
ยิงไม่โดนเลยพี่
<laughs>
ไอ้การกดยังไงดูปืนนะ
กดกดกด F
กด F F ไอ้เหี้ย กูกดเลขสี่ไม่ถนัดเลยอะ ป่าระเบิดอะกลัวมาใส่เมาส์ห้าเลย
อ๋อ <laughs>
เฮ้ยกูติด skill อะ
จี จี โอเคแมน
พิมพ์ไปว่ามีดดิการ
เอ่อไนท์มีตัวอะไรบ้างนะพี่
K N I F E
ในมิดในมิด
อ๋อผิดแล้วผิดแล้วโทษโทษโทษ
มึงมึงน่าจะอ่านผิดนะ
โอ้ โห
โทษทีโทษทีโทษที
มึงสะกด
เกิน
พี่เจ้าชอบสู้
จริง <laughs>
นี่มีด
จะรู้ไหม
ไอ้ถ้ามันเหลี่ยมถ้ามันเหลี่ยมก็ไม่เป็นไร เราปืนเยอะจัด
หมอหมอหมอเอ้ยคนละคนดิทีละคนทีละคน
โอเคโอเค
มาดิมาดิ
เอาดิเอาดิ
กูกูคนแรกก็ได้กูกูไม่มีเกาะตึงเลยเอาพี่หมิงพี่หมิงเลย เย็ด
มาดิตากูมา
ไปไปพี่ผิงไป
ทีบีเปล่า
เออ เออเอาดิ
ทีบีเปล่า
เอาดิ
ทีบีเปล่า
ไอ้เหี้ย
ไปใครต่อ
อยากร้องอ่ะ
กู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 
จัดการจัดการ
อยากร้องอ่ะ
อ้าวนนนนเอาเข้ากันเลยเข้าเลย
เปลี่ยนได้ไหมทีเดียวตายเลย
โอ้ยเด็กช่างหัดตีนี่ไง
ไหนวะ
ตัวท้ายไหนวะตัวท้ายป๊อตได้เลย
ไหนอะ
ตัวท้ายป๊อตไปแล้ว มิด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  มิดทูเอมิดทูเอ
ไปฟันมา
นี่นี่อยู่มิดอยู่มิด อยู่มิดอยู่มิด เอาไม่ใช่
มิดทูเอมิดทูเอมิดทูเอ
เฮ้ย
ไปลุม
มีโอเค
นี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่หน้าเอหน้าเอ
ฟันมันไปฟัน
เหลี่ยมเต็ม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหรอไอ้สัตว์
เหลี่ยม
เอ้ยเอาปืนมากราดยิงอย่างนี้
ต้องดีใจ
ถ้าตัว